หมอนั่นคือชายตาเหี่ยว นักดาบผู้ยิ่งใหญ่เขาเป็นคนที่ยืนอยู่เหนือนักดาบทุกๆคนบนโลก
มีฮอคนั้นเป็นชายรูปร่างสูงและมีกล้ามเนื้อสมสัดส่วนโดยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตร ทำให้เขาหุ่นดีมีราศีทันตาเห็น มีผิวหนังขาวซีด และอาศัยอยู่ในปราสาทขนาดใหญ่ ให้บรรยากาศเหมือนกับเจ้าชายแวมไพร์ และสีผมของเขานั้นจะเป็นสีดำสนิทที่สะบัดไปด้านหลังเช่นเดียวกับหนวดและเขาและจอนที่ชี้ขึ้นเป็นรูปตัววีซึ่งชื่อเล่นของเขานั้นก็มาจากสีดวงตาแปลกๆของเขาอาจเดิมทีเวอร์ชันของมังงะนั้นดวงตาของมีฮอคจะเป็นสีเลือดแดงกลั่น ในเวอร์ชัน anime นั้นจะเป็นสีเหลืองอำพันซึ่งคล้ายกับดวงตาของนกเหยี่ยว เนื่องจากมีวงแหวนศูนย์กลางอยู่รอบๆรูม่านตาแต่ละข้าง การแต่งตัวของมีฮอคนั้นจะสวมเสื้อโค้ทสีดำและมีสีแดง ที่หรูหราพร้อมกับจี้สร้อยไม้กางเขนสีทองในเวอร์ชัน anime และจะเป็นสีขาวในเวอร์ชันของมังงะที่ซ่อนกลีบเล็กๆไว้ข้างในทำให้เขาดูเหมือนกับนักดาบชาวสเปน เครื่องแต่งกายของเขานั้นประกอบไปด้วยกับหมวกสีดำใบใหญ่ที่ปีกกว้าง ที่ตกแต่งด้วยขนนกขนาดใหญ่ และเสื้อโค้ทของเขานั้นจะเป็นสีดำยาวเปิดคอพร้อมกับกำมะหยี่สีแดง ด้านในจะไม่มีเสื้อเชิ้ตอยู่ด้านใต้ แขนเสื้อและปลอกคอนั้นจะเป็นลายดอกไม้สีแดง เขาสวมกางเกงสีม่วงอ่อนในเวอร์ชันของ anime และจะเป็นสีขาวในเวอร์ชันของมังงะ และจะสวมรองเท้าบูทขนาดใหญ่ เรื่องราวในอดีตของชายผู้นี้นั้นก็ยังไม่ได้เป็นที่เปิดเผยแน่ชัดทว่ามีฮอคก็มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่ก่อนที่ยุคโจรสลัดจะเริ่มขึ้นเสียอีก แม้ว่ารายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการขึ้นสู่การเป็นโจรสลัดและนักดาบอันยิ่งใหญ่ของเขาจะยังคงเป็นปริศนา แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่ามีฮอคถูกทรยศหักหลังอย่างรุนแรงจากเหล่ากองทัพเรือ และมีความแค้นต่อเหล่าทหารเรืออย่างยิ่ง ด้วยความแค้นนี้เองทำให้เขาต้องไล่ล่าทหารเรือและในที่สุดเขาจึงได้รับฉายาว่า Marine Hunter หรือนักล่าทหารเรือซึ่งเหตุการณ์นี้ยังดูเหมือนจะทำให้มีฮอคนั้นรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดระแวงต่อผู้คน ซึ่งยังคงเป็นส่วนสำคัญในตัวเขามาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเวลาผ่านไปมีฮอคก็ได้ท้าทายคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนไม่มีใครสามารถยับยั้งเขาได้ และในเวลาต่อมาเขาจึงได้รับฉายาว่านักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วตอนเขาอายุ สิบเก้า ปี เขาก็ได้เข้าร่วมการประหารของโกดีโรเจอร์หรือราชาโจรสลัดที่เรารู้จักกัน และหลังจากการตายของโรเจอร์ไม่นานนักเขาก็เข้าร่วมเป็นหนึ่งในเจ็ดขุนศึกแห่งท้องทะเล หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อเจ็ดเทพโจรสลัด มีฮอคเคยมีคู่ปรับที่แข็งแกร่งอยู่คนหนึ่งอย่างแชงคูสผมแดง เขานั้นมักจะขอกันปะมือกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งก็ไม่เคยมีผลแพ้ชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทว่าหลังจากที่แชงคูสเสียแขนไปเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน มีฮอคก็เลิกความตั้งใจที่จะวัดกับผลแพ้ชนะนั่น อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโดยเจ้าแชงคูสผมแดงนั้นมักจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเด็กชายประหลาดที่เขาพบในแถบทะเลอีสต์บลู ไม่นานหลังจากนั้นประมาณ สาม ปีครึ่งที่ผ่านมา มีฮอคได้รับข่าวจากหนังสือพิมพ์ว่าบาโทโลมิวคุมะได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดคนใหม่ จากนั้นมีฮอคได้เป็นผู้รับผิดชอบในการทำลายล้างกองเรือรบของกลุ่มโจรสลัดดอนคลีกเพียงลำพัง เว้นแต่เรือแม่การกำจัดกลุ่มโจรสลัดดอนคลีกครั้งนี้นั้นทำให้ส่วนที่เหลือต้องหนีหายเข้าแถบทะเลอีสต์บลู จากนั้นเขาก็ติดตามดอนคลีกไปยังทะเลอีสต์บลูที่บาลาติเอด้วยความเบื่อหน่าย เมื่อกลุ่มโจรสลัดดอนคลีกได้มาทอดสมอที่บาลาติเอ มีฮอคก็สามารถไล่ตามพวกเขาทันในไม่ช้า และได้ฟันเรือแม่ของพวกเขาทิ้งขาดเป็นท่อนเพียงการฟันครั้งเดียว ทว่าในจังหวะนั้นเอง กลุ่มโจรสลัดดอนคลีกจึงลอบเล่นงานเขาทีเผลอด้วยปืนคาบศิลาสองกระบอก แต่มีฮอคก็สามารถเบี่ยงกระสุนด้วยดาบดำโยรุขนาดใหญ่ จากนั้นเขาก็เผชิญหน้ากับนักดาบหนุ่มอย่างโลโลโนอาโซโล ซึ่งขอท้าดวลเพลงดาบกับเขา ตอนแรกนั้นมีฮอคไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับตัวโซโล และยังกล่าวว่าเขาสามารถแสดงความแตกต่างของความแข็งแกร่งระหว่างเขาได้โดยไม่ต้องจับดาบ ทว่าเมื่อเด็กหนุ่มโซโลผู้ไม่ยอมแพ้ จึงทำให้เขาคว้าโคกาทาน่าของเขาออกมา เพื่อดวลกับนักดาบแห่งทะเลอีสต์บลู โดยเขายังพูดจาถากถางว่าไม่มีดาบที่เล่มเล็กกว่านี้อีกแล้วทันใดนั้นเองโซโลก็พุ่งเข้าใส่มีฮอคและมีฮอคก็สามารถป้องกันดาบทั้งสามเขาได้อย่างง่ายดายด้วยโคกาทาน่าเขาปัดป้องกันโจมตีอันป่าเถื่อนของโซโล และสงสัยกับจุดประสงค์ของโซโลคืออะไรในขณะที่เขาขับไล่โจรสลัด จากนั้นโซโลก็ได้ปล่อยการโจมตีใส่มีฮอคแต่มีฮอคก็พุ่งเข้าแทงที่หน้าอกก่อนที่ดาบของโซโลจะเข้าถึงตัวเขา มีฮอคโจมตีโซโลจนเกือบเสียชีวิต มีฮอคจึงถามกลับไปว่าทำไมโซโลถึงไม่ยอมถอยหลังกลับไป โซโลจึงได้ตอบกลับไปว่าต้องการที่ทำตามคำสาบานเอาไว้ด้วยความเคารพในความปรารถนาของโซโล มีฮอคจึงตัดสินใจยุติการต่อสู้ด้วยโคกาทาน่าและหันมาใช้ดาบดำโยรุเล่มใหญ่แทน โซโลพุ่งเข้าใส่มีฮอคด้วยการโจมตีครั้งสุดท้ายที่รุนแรงที่สุด ฝ่ายมีฮอคก็ตอบโต้ด้วยการทำลายล้างดาบทั้งสองเล่มของเขาและฟันเข้าที่หน้าอก โซโลหันมาเผชิญหน้ากับการโจมตีครั้งต่อไปของมีฮอคและนั่นมันก็สร้างความประทับใจให้กับมีฮอคโดยการกล่าวว่าบาดแผลที่กลางหลังคือความอับอายของนักดาบ และมีฮอคก็จบการดวลด้วยการฟันเฉียงๆเข้าที่หน้าอกของโซโล ลังไว้พอให้รอดชีวิต โลกนี้ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ความแข็งแกร่งคือความถูกต้อง จากนั้นเขาก็ปล่อยให้โซโลมีชีวิตอยู่ และตะโกนเรียกคู่ต่อสู้ที่พ่ายแพ้ว่าให้ฝึกฝนขึ้นต่อไปเรื่อยๆ และในสักวันจะต้องแซงหน้าเขาให้ได้ มีฮอคฟังที่ลูฟี่เล่าว่าอยากจะเป็นราชาโจรสลัดในขณะที่โซโลแทบจะหมดสติทว่าโซโลกลับใช้เฮือกสุดท้ายก่อนที่สติจะเลือนลาง ให้คำมั่นสัญญากับลูฟี่ผู้ที่เป็นกัปตันของตนว่าจะไม่แพ้ใครหน้าไหนอีก และแล้วก่อนที่จะจากไปมีฮอคก็บอกกับเขาทั้งสองว่าจะตั้งตารอกับพวกเขาอีกครั้ง มีฮอคกับปลดปล่อยการโจมตีครั้งสุดท้ายใส่เรือของกลุ่มโจรสลัดดอนคลีกก่อนที่ความวุ่นวายนั้นจะสงบลง หลังจากที่เจ้าเด็กหนุ่มหมวกฟางได้รับเงินรางวัลค่าหัวครั้งแรกจากเหล่ารัฐบาลโลก มีฮอคก็เดินทางไปยังเกาะที่แชงคูสใช้พำนับอยู่ เพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง เมื่อไปถึงเกาะเขาก็ได้พบเข้ากับสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดผมแดง และก็ได้สอบถามที่อยู่ของเหล่าเสนาธิการ เขาได้พบเข้ากับแชงคูสผมแดง และก็ได้แสดงโปสเตอร์ประกาศจับเป็นหรือตาย ครั้งแรกของเจ้าเด็กหนุ่มหมวกฟางให้เขาดู แชงคูสกลับดีใจเป็นอย่างมาก แล้วเขาก็ตอบโต้ด้วยการจัดปาร์ตี้อีกครั้ง พร้อมกับชักชวนมีฮอคให้มาเข้าร่วมวงด้วย แม้จะเพิ่งหายจากอาการเมาค้างก่อนหน้านี้ก็ตาม หลังจากเหตุการณ์นั้นได้ไม่นานนัก มีฮอคก็ตอบตกลงการเข้าประชุมของสภาเจ็ดเทพโจรสลัดเพื่อหารือเกี่ยวกับการแทนที่ของโคโคไดที่ว่างลงทว่าเหตุการณ์นี้กลับมีลาฟิตจากกลุ่มโจรสลัดหนวดดำแต่มาเสนอชื่อกัปตันของตนเองอย่างมาเชล ดี ทีสเข้ามาแทนที่ของโคโคไดที่ว่างลง ข้อเสนอคือ เขาจะจับตัวกลุ่มหมวกฟางที่อาละวาดอยู่ในแกนไลน์มาเป็นผลงานเมื่อเวลาผ่านไป การจับเจ้าเด็กหนุ่มหมวกฟางกลับกลายเป็นคนละคน โจรสลัดหนวดดำได้จับหัวหน้าหน่วยหน่วยที่สองของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวมาแทน ที่ครั้งหนึ่งนั้นเขาเคยปฏิเสธตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดลง โดยไม่รู้เลยว่าในภายภาคหน้านั้นจะก่อให้เกิดสงครามมันยิ่งใหญ่ขึ้น ที่เรียกกันว่า สงครามมารินฟอร์ด เพราะว่าหลังจากนั้นฝ่ายกองทัพเรือก็ได้ประกาศให้กับคนทั้งโลกได้รับรู้ว่า จะมีการประหารเอสมาราคีหัวหน้าหน่วยหน่วยที่สองของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว พร้อมกำหนดวันประหาร ซึ่งนั่นมันก็เป็นการประกาศอย่างตรงไปตรงมาว่าเหล่ากองทัพเรือจะทำศึกกับหนึ่งในสี่จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว อย่างเต็มกองรบ เมื่อวันประหารของโปรโตกัสตีเอสมาถึง มีฮอกก็ยืนข้างเคียงเหล่าบรรดาเจ็ดเทพโจรสลัดด้วยกัน ทว่าหลังจากที่อาโอคิยิแช่แข็งคลื่นสึนามิทั้งสองลูกที่หนวดขาวได้ก่อขึ้น โดยพลังของผลไม้ปีศาจกุละกุละหรือผลสั่นสะเทือน มีฮอกก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนแรกๆที่เข้าโจมตีหวังจะวัดความแข็งแกร่งของตนเองกับหนวดขาว เขาปลดปล่อยสิ่งที่เรียกว่าการฟันที่รุนแรงที่สุดในโลก แต่การโจมตีของเขานั้นก็ถูกหยุดไว้โดยไดมอนด์โจนหัวหน้าหน่วยที่สามของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว หลังจากนั้นลูฟี่หมวกฟางก็ได้มาถึงมารินฟอร์ดหวังจะช่วยพี่ชายของตน พร้อมกับนักโทษจากคุกอิมเพลดาว มีฮอกก็รู้สึกขบขันและได้กล่าวว่า หมวกฟางไม่เคยทำสิ่งต่างๆให้น่าสนใจเลย จากนั้นเมื่อเซนโงคุเปิดเผยว่าดากอนหัวหน้าคณะปฏิวัติ คือพ่อแท้ๆของลูฟี่หมวกฟาง มีฮอกเพียงแต่แสดงความเห็นว่า การเปิดเผยเช่นนี้นั้นไม่น่าแปลกใจเลย ทว่าเมื่อลูฟี่หมวกฟางฝ่าฝูงรบมาได้ มีฮอกก็เผชิญหน้ากับเขาโดยตรง โดยทั้งสองนั้นอยู่ขั้วตรงข้ามกัน โดยไม่ตั้งใจที่ยับยั้งปลายคมดาบของตนเองเลย แม้ว่าลูฟี่จะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับแชงคูดผมแดงก็ตาม โดยตัวของเขาเองให้เหตุผลว่าตนเองไม่สามารถที่จะกดพลังของดาบดำโยรุของตนเองเอาไว้ได้ เนื่องจากฝีมือที่ห่างชั้นกันเกินไป ลูฟี่หมวกฟางก็พยายามหลบการโจมตีของมีฮอกด้วยความเร็วสูง แต่มีฮอกนั้นก็มองเห็นเขาและโจมตีเขาจากระยะไกล เนื่องจากลูฟี่ยังคงอยู่ในระยะดาบของเขา หลังจากที่โจมตีลูฟี่อีกครั้ง มีฮอกก็ต้องเผชิญหน้ากับนักโทษที่หลบหนีออกจากคุกอิมเพลดาวทั้งสองคน ที่เคยต่อสู้กับเขามาก่อน โดยไม่สนใจที่จะจดจำพวกเขาเลย มีฮอกจึงจัดการพวกเขาในครั้งเดียว ก่อนที่จะเบี่ยงเบนความสนใจไปที่ลูฟี่หมวกฟาง เขาได้ปลดปล่อยเพลงดาบอันทรงพลังที่ตัดผ่านคลื่นสึนามิที่แข็งตัวจากระยะไกล แต่ลูฟี่นั้นก็สามารถหลบการโจมตีนี้ไปได้อย่างเฉียดฉิว จากนั้นมีฮอกก็โจมตีลูฟี่ด้วยการฟันแบบพายุหมุนทำให้เขาห่างจากเอสพี่ชายของตนเองไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม ดาบของเขากลับไปเฉือนร่างของโจรสลัดบากี้อย่างกระทันหัน หลังจากที่ลูฟี่ดึงเขามาทำหน้าที่เป็นโล่ บากี้ถูกขว้างไปที่มีฮอคซึ่งเขาก็หั่นบากี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย โดยพลังจากผลไม้ปีศาจเขาจึงรอดชีวิตกลับมาได้ และโจมตีมีฮอคด้วยลูกระเบิด แต่มีฮอคก็สามารถปัดมันกลับไปได้ เจ้าเด็กหนุ่มหมวกฟางเลยใช้จังหวะนี้นั้นหนีหายจากมีฮอคไปไกล แต่นักดาบผู้นี้ยังคงต่อสู้ไปได้เรื่อยๆ อย่างไรก็ตามทันใดนั้นเองเขาก็ถูกวิสตาหัวหน้าหน่วยที่ ห้า แห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเข้าปะทะ และเมื่อเขามองดูเจ้าเด็กหนุ่มหมวกฟางนั้น เขาก็ยังคงคิดว่าความสามารถของเจ้าเด็กหนุ่มคนนี้ในการหาพันธมิตรนั้นคือจุดแข็งที่อันตรายที่สุดบนท้องทะเล เมื่อถึงช่วงหนึ่งของสงคราม เมื่อลูฟี่และอีวานคอฟพยายามเข้าถึงตัวเอสมาราคี มีฮอคก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเพื่อหยุดพวกเขาทั้งคู่ แต่เขาก็ต้องถูกหยุดเอาไว้ โดยคอกโคไดเข้ามาแทรกแซงและต่อสู้กับเขา หลังจากนั้นสงครามก็ได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด เมื่อมีฮอคได้เห็นหนวดขาวตายในขณะที่เขายืนอยู่ข้างๆเจ็ดเทพโจรสลัดเก็กโคโมเลียด้วยกัน มีฮอคก็ออกเดินทางทันทีในระหว่างนั้น โดยบอกว่าเขาตกลงที่จะต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว แต่ไม่ใช่กับแชงคูสผมแดง ภายหลังจากจบสงคราม มีฮอคก็ได้กลับไปบ้านของเขายังหมู่เกาะคูไลกานา ซึ่งเขาก็ได้พบกับโซโลและเพโลนาซึ่งเดินทางมาหมู่เกาะแห่งนี้ในขณะที่เขาไม่อยู่ หลังจากที่เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูฟี่หมวกฟางบนเกาะมารินฟอร์ดให้กับโซโลฟัง เขาก็ให้เรือเดินทางออกจากเกาะ ก่อนที่เขาจะรู้สึกไม่พอใจกับเพโลนาที่ร้องไห้กับการรายงานของหนังสือพิมพ์กับการตายของเจ็ดเทพโจรสลัดเก็กโคโมเลียที่เป็นเจ้านาย แต่บอกเธอว่าเขาไม่แน่ใจกับการรายงานนั่นว่าจะเป็นความจริงหรือไม่ จากนั้นมีฮอคก็ได้ออกไปข้างนอก และก็ได้เห็นโซโลต่อสู้กับฮิวแมนดริลหลายตัว โดยเรือของเขานั้นก็ถูกทำลายลง ก่อนที่มีฮอคจะอธิบายว่าฮิวแมนดิวนั้นมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก เนื่องจากสงครามที่เคยเกิดขึ้นภายในเกาะแห่งนี้ในอดีต และเสนอให้โซโลนั้นกลับไปยังปราสาทของเขา แต่โซโลก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอนั้นทว่าในเวลาต่อมาโซโลก็ได้เดินทางมายังปราสาทและได้ขอร้องมีฮอคให้สอนวิชาดาบให้กับเขา ในตอนแรกนั้นมีฮอคดูถูกและเหยียดหยามทว่าโซโลกลับเปิดเผยว่าตนเองสามารถเอาชนะฮิวแมนดิวได้สำเร็จแล้ว มีฮอครู้สึกขบขันที่โซโลนั้นต้องการฝึกฝนภายใต้การดูแลของเขาเพื่อที่จะโค่นล้มเขาอีกทีทว่ามีฮอคกลับตกลงตามคำขอของโซโล แม้ว่าก่อนหน้านั้นเพโลนาจะช่วยรักษาบาดแผลให้กับเขาก็ตาม ระหว่างที่ฝึกฝนโซโล มีฮอคก็ได้สอนโซโลให้ซึมซับฮาคิลงไปในดาบ โดยห้ามโซโลดื่มแอลกอฮอล์จนกว่าจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้ หลังจากนั้น สอง ปี time skip การฝึกฝนโซโลก็ถึงจุดสิ้นสุด และนักดาบหนุ่มก็ได้ออกเดินทางไปยังหมู่เกาะซาบอนดีตามนัดหมาย หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอาณาจักรเดโรซา มีฮอคและเบโลนาก็ได้อ่านข่าวคราวเกี่ยวกับการตั้งค่าหัวใหม่ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง รวมถึงตัวของโซโล ในขณะที่ทำไร่ไถนาบนเกาะคุไลกานาด้วยฮิวแมนดิว และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่องานประชุมสภาลิเบอรี่ครั้งล่าสุด มีราชาสององค์พยายามจะล้มล้างระบอบเจ็ดเทพโจรสลัด เพราะครั้งหนึ่งนั้น พวกเขาเคยถูกเจ็ดเทพโจรสลัดยึดครองประเทศ คนที่ควรจะรักษาสมดุลของโลกไปพร้อมกับรัฐบาลโลก กลับเป็นฝ่ายที่มาใช้ช่องโหว่ของรัฐบาล ตามสันดานของโจรสลัด ซึ่งหัวข้อใหญ่ของการประชุมครั้งนี้ก็มติให้ผ่าน ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่า เจ็ดเทพโจรสลัดรวมถึงตัวของมิฮอคจะถูกตามล่าตามกฎหมาย ภายหลังจากที่ถูกถอดถอนจากตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด มีฮอคก็ได้ก่อตั้งองค์กรล่าเงินรางวัลที่มีชื่อว่าคอสกิลร่วมกับคอกโคไดโดยใช้บากี้เป็นหุ่นเชิดเพื่อดึงความสนใจอันไม่พึงประสงค์ออกไปจากตัวของพวกเขาทั้งคู่ และทั้งสองคนก็ได้รับความเคารพนับถือจากลูกเรือของสี่จักรพรรดิบากี้เป็นอย่างมาก เนื่องจากผลงานที่น่าประทับใจบนหมู่เกาะฮิบาริที่พวกเขาทั้งคู่ได้จมกองเรือเหล่าทหารเรือที่ส่งไปตามล่าบากี้ และเรื่องราวของดาราคูมีฮอคจะเป็นยังไงต่อนั้น โปรดติดตาม ต่อไป